สวัสดีทุกท่านใน channel สิงห์คนคอบอลครับ ติดตามข่าวสารบอลไทยวิเคราะห์บอลต่างประเทศได้ในวันที่ 14 มกราคม 2567 ครับ โดยผมแอดมินโจอี้ครับผม ส่วนเนื้อหาสาระข่าวสารของเราในวันนี้นะครับ ผมก็ยังจะมีทัศนะฟุตบอลมาฝากเพื่อนๆทั้ง 3 คู่เช่นเดิมนะครับ ในทุกๆวัน โดยมีผมแอดมินโจอี้เป็นผู้ให้ทัศนะนะครับสำหรับทุกคนที่สนใจในฟุตบอลนะครับ และก่อนจะเริ่มกันนะครับขอฝากกลุ่มไลน์ของพวกเราเอาไว้เล็กน้อยนะครับ ในกลุ่มก็จะมีการให้ทีเด็ดฟันธงทีเด็ดให้ทัศนะ โดยผมแอดมินโจอี้และกูรูท่านอื่นๆครับ หากใครสนใจก็สแกน QR Code ทางมุมขวาล่างเข้ามาได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกของเรากันเลยดีกว่าครับ เอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่านะครับ เอเวอร์ตันชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 ยิงได้ 5 ประตูและเสีย 9 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับ ส่วนแอสตันวิลล่าชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 10 ประตูและเสีย 8 ประตูครับ เกมนี้เปิดมาที่ทั้งคู่ต้องการเอาชนะเพื่อทำกำไรนะครับ หรือเสมอกันเพื่อเจ๊ากันไปนะครับ เอเวอร์ตันนะครับ ช่วงหลังมานี้ฟอร์มตกหนักครับเทียบกับวิลล่าที่ฤดูกาลนี้เรียกได้ว่ามาแรงมากครับ นัดนี้ตัวหลักก็กลับมาฟิตพร้อมลงสนามนะครับสำหรับวิลล่านะครับ ถ้าหากหาทีมที่ปลอดภัยผมมองว่าเป็นวิลล่าที่ดูดีมีโอกาสมากที่สุดครับ สกอร์ที่คาดนะครับ วิลล่าบุกมาเอาชนะเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์ 3-1 ครับผม ครับต่อคู่ที่ 2 ครับ ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่นะครับ แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับสเปอร์ครับ แมนยูชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงได้ 6 ประตูและเสีย 7 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับ ส่วนสเปอร์โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมครับ ชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิงได้ 14 ประตูและเสียเพียง 7 ประตูนะครับ คู่นี้เปิดมาที่แมนยูต้องการเอาชนะ 1 ลูกขึ้นไปเพื่อทำกำไรนะครับ ส่วนสเปอร์ต้องการเสมอขึ้นไปเพื่อทำกำไรครับ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นไปได้ทั้งสองฝ่ายครับที่จะเป็นฝ่ายเอาชนะนะครับ แมนยูได้เล่นในบ้านแล้วก็มีนักเตะหายเจ็บกลับมาหลายรายนะครับ แต่ต้องเจอกับสเปอร์ที่มีนักเตะที่ดุดันมากกว่า แล้วก็มีเกมรุกที่อันตรายนะครับ ผมมองว่าด้วยฟอร์มการเล่นของสเปอร์ที่ดุดันและที่ดูน่ากลัวกว่านะครับ ยังดูน่าปลอดภัยมากกว่านะครับ สกอร์ที่คาดนะครับ สเปอร์บุกมาเอาชนะแมนยูด้วยสกอร์ 2-1 ครับผม คู่ที่ 3 นะครับอยู่ในบุนเดสลีกานะครับ มึนเช่นกัตเบิร์ดนะครับขออภัยครับ มึนเช่นกัตบักนะครับ พบกับสตุ๊ตการ์ทนะครับมึนเช่นกัตบักชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 ยิงได้ 8 ประตูและเสีย 12 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับ ส่วนสตุ๊ตการ์ทนะครับ ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 10 ประตูและเสียเพียง 5 ประตูนะครับ เกมนี้เป็นทางฝั่งของสตุ๊ตการ์ทนะครับที่ต้องการเอาชนะเพื่อทำกำไรเท่านั้น ส่วนมึนเช่นกัตบักนะครับ ต้องการเสมอก็เพียงพอแล้วครับ ด้วยฟอร์มของสตุ๊ตการ์ตนะครับยังดุดันและกำลังครองท็อป 3 ของตารางไว้อยู่ได้นะครับ ยังคงไม่น่าห่วงเพราะว่ามีสไตล์การรุกที่รับมือได้ยากนะครับสำหรับ มึนเช่นกลัดบัคครับ ทำให้ไม่ต้องกังวลว่าใครจะเป็นผู้คว้าชัยในศึกนี้นะครับ สกอร์ที่คาดนะครับสตุ๊ตการ์ตบุกมาเอาชนะด้วยสกอร์2-0ครับผม ครับและก่อนจะจากกันนะครับขอฝากกลุ่มไลน์ของพวกเราไว้อีกสักครั้งนึงนะครับ ในกลุ่มก็จะมีการให้ทัศนะให้ทีเด็ดฟันธงทีเด็ด ในทุกวันนะครับให้ทัศนะโดยผมแอดมินโจอี้และกูรูท่านอื่นครับ แล้วในแต่ละช่วงครับก็จะมีการ จัดกิจกรรมครับการแจกของรางวัลแจกเครดิตอยากให้เพื่อนได้เข้ามาร่วมสนุกร่วมลุ้นรับรางวัลกันครับและนี่ก็คือทั้งหมดในวันนี้ครับขอบคุณครับ